ข่าวดีสำหรับประชาชนคนลาวเลยนะครับ หลังจากที่ประเทศลาวนะครับ ได้รัฐบาลใหม่นะครับ ประเทศลาวนะครับ มีการวางแผนที่จะหลุดพ้นจากการเป็นประเทศด้อยพัฒนานะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับตารุ Channel นะครับ มาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับ กับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ ซึ่งปัจจุบันทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าประเทศลาวนะครับ มีการพัฒนาหรือว่าการผลักดันทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อการเติบโต แล้วก็การสร้างรายได้ให้กับประชาชนคนลาวอย่างต่อเนื่องนะครับในปัจจุบัน ซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าปัจจุบันนะครับลาวเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนนะครับ ที่มีการเติบโตทางด้าน GDP ในสถานะหรือว่าในสภาวะที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 ในตอนนี้ แต่ประเทศลาวนะครับมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งลาวนะครับมีการพัฒนาหรือว่าการผลักดันทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมหรือว่าการขนส่ง และที่สำคัญนะครับลาวมีการพัฒนาหรือว่าการผลักดันเศรษฐกิจ หรือว่าการผลักดันเขตเศรษฐกิจพิเศษ 13 เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสปป.ลาวในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีนักลงทุนนะครับหันเข้ามาให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ประเทศลาวนะครับได้รัฐบาลใหม่นะครับ รัฐบาลใหม่นะครับ มีการให้คำมั่นสัญญานะครับ ที่จะทำให้ประเทศลาวนะครับ หลุดพ้นจากการเป็นประเทศด้อยพัฒนา วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการผลักดันหรือว่าการวางแผนที่ทำให้ลาวนะครับหลุดพ้นจากการที่ทำให้ประเทศลาวนะครับ เป็นประเทศด้อยพัฒนา แล้วผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปฟังความคิดเห็นของคนลาวนะครับ ว่าคนลาวมีความคิดเห็นอย่างไร หลังจากที่ได้ทราบข่าวและก็หลังจากได้ ทราบจากการวางแผนของทางรัฐบาล ซึ่งก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็ฟังความคิดเห็นของคนลาวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับ ทางรัฐบาลลาวนะครับ มีแผนนโยบายที่จะนำพาประเทศลาวนะครับ มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างมากมาย มีการพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานภายในประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ ประเทศลาวนะครับ มีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจการลงทุนอย่างมากมาย โดยการพัฒนาภายใต้เขตเศรษฐกิจพิเศษ 13 เขตเศรษฐกิจพิเศษในประเทศลาวในตอนนี้ ซึ่งอนาคตนะครับ อีก 10 ปีข้างหน้าลาวตั้งเป้าว่าลาวจะต้องมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเพิ่มอีก 26 แห่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งหลังจากมีการพัฒนาหรือว่ามีการผลักดันทางด้านเศรษฐกิจนะครับลาวนะครับกำลังมีการวางแผนที่จะหลุดพ้นจากเป็นสถานะประเทศด้อยพัฒนานะครับโดยภายใต้3เงื่อนไขนะครับที่จะทำให้ลาวนะครับหลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนานะครับซึ่งการจัดตั้งวางแผนเป้าหมายที่จะนำพาประเทศลาวนะครับหลุดพ้นจากสถานะประเทศด้อยพัฒนานะครับด้วยยุทธศาสตร์การเติบโตการส่งเสริมและเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งลาวนะครับจะสามารถหลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนาด้วย3เงื่อนไขนะครับซึ่งปัจจุบันลาวนะครับได้ใส่ใจและก็มีการตรวจติดตามและก็รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆนะครับในระยะเวลา5ปีนะครับตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปี 2026 นะครับเพื่อทำให้ลาวนะครับยืนยันว่าลาวหลุดพ้นจากการเป็นประเทศด้อยพัฒนานะครับ มาฟังความคิดเห็นของลาวพร้อมกันเลยนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลลาวมีการผลักดันและก็วางแผนที่จะทำให้ลาวหลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนานะครับ ความคิดเห็นที่1นะครับได้ยินคำนี้ตั้งแต่สมัยยังน้อยจนถึงวัยกลางคนยังไม่หลุดพ้นจากความด้อยพัฒนาสักครั้งจะมีใครไหมที่อยากที่จะพัฒนาประเทศชาติอย่างแท้จริง ความคิดเห็นที่2นะครับ สีหน้าหรืออารมณ์ของคนที่ได้ยินคำนี้ซึ่งเป็นรูปอิโมจินะครับ ทำหน้าตางงๆนะครับ ความเห็นที่3นะครับ แท้จริงหรอเป็นรูปอีโมจินะครับงงๆนะครับ ความเห็นที่4นะครับอยากให้ปรับปรุงราคามันสูงๆหน่อย น่าจะเกี่ยวกับราคาพืชผลการเกษตรนะครับที่ปัจจุบันราคาพืชผลทางการเกษตรค่อนข้างต่ำนะครับ ความเห็นที่5นะครับ2026ข่อยจะได้เห็นประเทศเจริญอยู่ไหมทำไมรู้สึกนานจังมาช่วยเก็บสิ่งเหล่านี้แถวๆบ้านข่อยให้ก่อนได้ไหมซึ่งเป็นรูประเบิดนะครับที่ยังไม่มีการเก็บกู้ระเบิดนะครับ ความคิดเห็นที่6นะครับ ตอนปี 2015 ก็พูดแบบนี้ ความคิดเห็นที่7นะครับ ปี 2015 ถึง 2020 จนผ่านมา10 ปีแล้ว ยังไม่พอต่อเป็น 2026 อีกล่ะ ถ้ายังเหมือนเดิมจะไม่ต่อไปเรื่อยๆเหรออีก5 ปีไปเรื่อยๆความคิดเห็นที่8นะครับ การพัฒนาประเทศหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก ไม่ใช่ให้รัฐบาลช่วยประชาชนให้หลุดพ้นแต่ฝ่ายเดียวแต่คนลาวเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างพยายามต่อสู้ไปด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับ ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ต่อว่า ถ้ารัฐบาลไม่มีการบริหารงานที่ดี ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมัน ค่าครองชีพ คงไม่ขึ้นเป็นแบบนี้ ที่ทุกอย่างขึ้น ยกเว้นเงินเดือน ถ้าพูดผิดก็ขอโทษ แต่คิดๆ ประชาชนประเทศนี้ไม่เหมือนประเทศอื่น ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลพรรคเดียว ถ้าไม่ต่อสู้คงอดตาย หลังจากนั้นนะครับ ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ต่อว่า ถ้าทุกคนได้อยู่บนผืนแผ่นดินลาว สัญชาติลาว ทุกคนมีจิตคิดดี ซื่อสัตย์ไม่โกง แต่ละฝ่ายช่วยกันตรวจสอบอย่างเข้มงวด ปัญหาดังกล่าวจะหลุดพ้นไป หลังจากนั้นนะครับ ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ต่อว่า ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ ค่าครองชีพ ถ้าเงินเดือนยังต่ำ ค่าครองชีพยังสูง หาเท่าไหร่ เงินก็ไม่มีเก็บ นี่นะครับก็คือความคิดเห็นของคนลาวนะครับ หลังจากที่ทางรัฐบาลลาวนะครับ มีการวางแผนนโยบายต่างๆนะครับ ที่จะทำให้เศรษฐกิจสังคมของประเทศลาวนะครับ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และจะทำให้ประเทศลาวนะครับ หลุดพ้นจากสถานะประเทศด้อยพัฒนานะครับ ซึ่งทุกคนก็ทราบนะครับว่าปัจจุบันลาวนะครับ ก็มีการวางแผนที่จะทำให้ลาวนะครับ หลุดพ้นจากการเป็นประเทศด้อยพัฒนา ซึ่งจากการที่ทางรัฐบาลลาวนะครับ หรือว่าทางการลาวนะครับ ได้มีการวางแผนอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ความคิดเห็นของคนลาวนะครับ อาจจะยังไม่พอใจหรือว่าอาจจะยังไม่เห็นด้วยกับการที่ทางรัฐบาลลาวที่จะทำให้หลุดพ้นจากการเป็นสถานะประเทศด้อยพัฒนานะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ สังคมลาวนะครับ ก็ยังมีปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทางรัฐบาลนะครับกำลังผลักดันหรือว่ากำลังส่งเสริมนะครับ อาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับความต้องการของประชาชนคนลาวอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งทำไมบอกว่ายังไม่ตอบโจทย์กับประชาชนคนลาวนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าปัจจุบันปัญหาที่แท้จริงของประชาชนคนลาวนะครับ เกิดขึ้นอยู่ที่สิ่งรอบข้างหรือว่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของถนนนะครับ ซึ่งเราก็เห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ว่าถนนประเทศลาวนะครับ เป็นปัญหาหลักนะครับ ในการเดินทางหรือว่าในการสัญจรนะครับ ที่ทำให้ประชาชนคนลาวนะครับ ยังลำบากอยู่ หรือแม้กระทั่งด้านการศึกษานะครับ ที่ยังอาจจะยังไม่เข้าไปถึงทุกที่นะครับ ซึ่งหลายหมู่บ้านนะครับ หรือว่าหลายชุมชนนะครับ ขาดอุปกรณ์การเรียนการสอน หรือว่าแม้กระทั่งบุคลากรนะครับ ที่จะเข้าไปดูแลหรือว่าเข้าไปสอนให้กับประชาชนคนลาว เพื่อเตรียมความพร้อม ในการที่จะทำให้ประเทศลาวนะครับมีการพัฒนานะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับ ปัญหาเรื่องถนน ปัญหาเรื่องการศึกษานะครับ ที่ทางรัฐบาลลาวนะครับ อาจจะยังไม่ได้เข้าไปตอบโจทย์ให้กับประชาชนคนลาวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ประชาชนนะครับจึงเรียกร้องให้กับรัฐบาลนะครับ เข้าไปดูแลตรงจุดนี้ก่อน ก่อนที่จะไปพัฒนาในเรื่องอื่น วันนี้นะครับ ผมตารุ CHANNEL นะครับ ก็นำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาการผลักดัน ที่จะทำให้ประชาชนคนลาวหรือว่าประเทศลาวนะครับ หลุดพ้นจากเป็นประเทศด้อยพัฒนา และก็ความคิดเห็นของคนลาวเกี่ยวกับข่าวนี้มาให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตารุ CHANNEL ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วย สวัสดีครับ